Toru Club สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Toru Club รายการที่จะชวนทุกคนนะคะ ไปสนุกกับการทำงานประดิษฐ์สุดเจ๋ง และก็การสร้างสรรค์งานศิลปะที่ต้องร้อง ว้าว บอกเลยค่ะว่าทุกคนค่ะสามารถทำตามกันไปด้วยกันได้แบบง่ายๆเลย แต่ก่อนที่เราจะไปทำงานประดิษฐ์แล้วก็งานศิลปะกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้กับทางรายการของเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะพี่หนูนุ้ยก็จะชวนทุกคนมาทำ Animal Catcher เกมพับกระดาษเสี่ยงทายใครจะถูกงับหนอ อุปกรณ์ก็มีไม่เยอะเลยค่ะ เพียงแค่มีแพทเทิร์นกระดาษแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นอุปกรณ์สีเทียนไม่ว่าจะเป็นรูปสัตว์หรือว่ารูปไดโนเสาร์แบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ก่อนที่จะเริ่มทำเนี่ยทุกคนสามารถที่จะไปดาวน์โหลดแพทเทิร์นกระดาษนะคะ แบบนี้ได้ตามลิงก์ที่เราแปะไว้ได้เลยนะเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ หลังจากที่เราโหลดแพทเทิร์นกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มระบายสีกันเลยดีกว่าเนาะ โดยวันนี้เดี๋ยวพี่นุ้ยจะเลือกเป็นตัวลายคุณหมีแบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็สามารถใช้สีจะเป็นตัว Animal นะ หรือว่าเป็นตัว Dino ที่เรามีระบายเลยก็ได้นะคะ อันนี้พี่นุ้ยจะใช้เป็นสี Animal แล้วกันเนาะ เลือกเป็นน้องหมีนี่เหมือนกันเลย จะระบายตรงบริเวณรอบๆกรอบตรงนี้นะตรงพื้นที่สี่เหลี่ยมๆตรงด้านในตรงนี้ค่ะ จะเป็นส่วนที่ถูกปิดปิดทับเอาไว้ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องระบายก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาระบายกันเลยดีกว่า ตัวสี Animal นะคะ แล้วก็ Dino Crayon เนี่ยจะเป็นสีเทียน รูปสัตว์แล้วก็รูปไดโนเสาร์ค่ะนำเข้าจากประเทศเกาหลีเลย ซึ่งมีความปลอดภัยนะคะสำหรับเด็กๆเลยค่ะ เพราะตัวนี้เขาจะเป็นสีสำหรับเด็กเล็กโดยเฉพาะเลยนะคะ จะได้รับมาตรฐานความปลอดภัยค่ะจากทั้งทางมอกเนาะ เอ พี เค ซี แล้วก็ ซี อี ด้วยนะคะนี่เราก็ระบายไปให้หมดเลยยกเว้นตัวสี่เหลี่ยมด้านในนะ ซึ่งสีเทียน Animal ของเรานะคะ ก็จะเป็นสีที่มีความแข็งเนาะไม่เปราะหักง่ายนะคะ แล้วก็เนื้อสีเขาเนี่ยจะไม่เปื้อนมือด้วยเห็นไหมอันนี้ฉะนั้นพ่อแม่ก็สามารถให้เด็กๆน้องๆหนูๆค่ะใช้งานได้นะคะ มั่นใจได้เลยค่ะนี่ถ้าเกิดเราแบบเจอซอกมุมเล็กๆแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะหมุนค่ะองศาได้เลยนะ เพื่อให้เข้าล็อกกับตัวแผ่นกระดาษหรือว่าตัวแพทเทิร์นของเรานะคะ หลังจากที่ทุกคนนะคะระบายเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็คือจะให้ตัดแพทเทิร์นออกมานะ ซึ่งก็จะมีแพทเทิร์นสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็มีหูกับแขนของเขานะคะ อันนี้ก็ถ้าเกิดใครนะยังใช้กรรไกรไม่เก่งก็ให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ หรือว่าให้พี่ๆช่วยตัดได้ด้วยนะคะ ตัดกันเลยก็ตัดตรงนอกเส้นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดหูกับแขนของเขาด้วยอ่าใส่หูหมีหน่อย แล้วก็แขนอีกสองข้าง นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือจะเป็นการพับแล้ว วิธีการทำค่ะก็ให้พลิกนะ เอาด้านที่ไม่มีอะไรนะคะ ที่เราไม่ได้ระบายสีขึ้นมาข้างบน เสร็จแล้วเราก็พับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยพลิกให้เรียบ เสร็จแล้วก็กางออกมา แล้วก็พับเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นอีกมุมนึง เพื่อที่จะทำให้รอยพับของเขาค่ะ เป็นรูปเหมือนรูปกากบาทนะ ขั้นตอนต่อมาก็พับมุมค่ะ เข้าไปตรงกลางนะ แบบนี้นะคะ พับมุมเข้าไปตรงกลาง สี่มุมเลยค่ะ พอเราได้มุมแบบนี้แล้วนะคะ ต่อมาให้เราพลิกไปที่ด้านหลังค่ะ เสร็จแล้วก็พับมุมตรงนี้เข้าไปข้างในตรงกลางแบบนี้เหมือนกันนะคะ ทำแบบนี้สี่มุมเลย นี่พอได้แบบนี้แล้วก็พับแบบนี้เข้ามาค่ะ หรือว่าถ้าเกิดใครอาจจะพับแบบนี้อีกทีนึงก็ได้ แล้วก็ขี้ออกอย่างนี้นะ เสร็จแล้วความน่ารักเขายังไม่จบค่ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เติมหูกับเติมแขนให้เขา ฉะนั้นเราก็เติมหูกับเติมแขนให้เขาได้เลยนะคะ ก็ใช้กาวที่เรามีนี่แหละแปะเลย แขนด้วยแปะไว้ข้างๆ นี่ทาดา เสร็จสมบูรณ์แล้ว เป็นไงกันบ้างเลย Animal Catcher ของเราทำตามกันได้ง่ายๆเลยใช่ไหมคะพวก Animal Catcher ของเราก็มีให้เลือกหลากหลายเลย สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะคะ ในลิงก์ที่เราติดไว้ให้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบใครถูกใจ กิจกรรมนี้ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะพี่หนูนุ้ยค่ะ แล้วก็เหล่า Animal ของเราเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามเรากันด้วยนะคะ บ๊ายบาย